สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับรายการเพื่อประชาชนช่วงพูดตรงประเด็นและดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลค่ะวันนี้นะท่านผู้ชมคะเราจะมาติดตามนะความคืบหน้าในเรื่องของสวัสดิการนะคะของพี่น้องคนไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มผู้ประกันตน ซึ่งมีอยู่ประมาณ 23 ล้านคนได้นะคะแล้วก็ได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะท่านสุชาติ ชมกลิ่นนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่ปุ๊กครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ต้องเรียนถามท่านรัฐมนตรีนะคะเพราะว่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทราบว่าเรามีข่าวดี
ครับ ครับ
สำหรับผู้ประกันตนนะซึ่งรัฐมนตรีเป็นคนนำเข้าครม.นี่เป็นการแก้ไขพรบประกันสังคมเหรอคะท่านครับ
ครับ ครับคือพรบประกันสังคมเนี่ยฮะมีประมาณสัก30กว่าปีนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย ไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรที่มันได้ประโยชน์กับผู้ประกันตนสูงที่สุด ก็มีการปรับเปลี่ยนแค่ประเด็นนิดๆหน่อยๆแต่ครั้งเนี้ยเป็นการปรับเปลี่ยนเพื่อ
อืม
เปิดประตูทางออกให้ผู้ประกันตน
ค่ะ
หลายๆประตู เหตุผลที่ต้องแก้ครั้งนี้ครับ มันย้อนกลับมาวิกฤตโควิด
อือฮึ
ช่วงที่โควิดที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นช่วงที่ทุกคน ไม่รู้ความมั่นคงในชีวิต แน่ๆคือ สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังบอกว่าสิ่งที่เราแก้วันนี้คือเปิดประตูทางออกหลายประตูแล้วก็เพิ่มการ ช่วยเหลือหรือเพิ่มเติมสิทธิประโยชน์ให้กับคุณสุภาพสตรีด้วย
อืมค่ะ
หลักก็คือสิ่งที่เป็นไฮไลท์และที่สำคัญที่สุดคือเรื่องการแก้พรบ ประกันสังคมเรื่องกองทุนชราภาพ
อือฮึ
ซึ่งจากเดิมนะครับ พี่ปุ๊ก เป็นพนักงานมาตรา 33ส่งเงินในเรทอัตราฐานเงินเดือนที่แม็กซิมัมที่เราตั้งไว้ที่
ค่ะ
15,000 มา 15,000 ตั้งมาตั้งแต่ตั้งกองทุนนะประมาณ
อืมค่ะ
ก็จะส่งอยู่ประมาณ 5% ก็ประมาณ 750นายจ้างก็จะสมทบให้อีก
ค่ะ
5% เป็น 750 รัฐบาลช่วย 2.75 ก็อยู่ประมาณสัก300 กว่าบาทต่อคน
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งรัฐบาลช่วยเหลือเข้ากองทุนปีหนึ่งก็ 3-4 หมื่นล้านนะครับ
อืม
เพราะว่าต้องดูแลคนทั้งหมด 12 ล้านคนในระบบ
สมทบลงมาให้เรา
สมทบลงมา
ค่ะ
อันนี้เงินก้อนเนี่ยครับกองทุนประกันสังคมเป็นกองเดียว แต่เราจะแยกไปอยู่ในตะกร้า เช่น เจ็บป่วย
อ๋อ
ทุพพลภาพ
เสียชีวิตอย่างนั้นใช่ไหมคะอือฮึ
เสียชีวิต แล้วก็
ว่างงาน
ว่างงานถูกต้องหลายหลายหลายกรณี
ใช่ใช่ ค่ะ
และอีกกรณีหนึ่งคือชราภาพ
อา
ซึ่งเงินชราภาพเนี่ยเรามีนิยามก็คือ เอาไว้สำหรับ ผู้ที่เกษียณแล้วในประกันสังคมกำหนดที่55สมมติ55เกษียณ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะ ถ้าใครส่งเกิน180เดือน หรือถ้าเกิดทำงาน15ปี ก็จะได้รับบำนาญ
ทางเลือกให้เขาอืม
เราก็เปิดทางว่าโอเคชุดแรกเนี่ยเหมือนเดิมไม่ถึง180เดือนเป็นบำเหน็จ
ค่ะ
ถ้าเกิน108หรือเกิน180เดือนเนี่ยถือว่าผมมีการทำงานที่ส่งมาสม่ำเสมอ ก็ควรให้ผมเลือกได้ไหมครับว่าผมเลือกบำเหน็จก็ได้บำนาญก็ได้
อืม ดีค่ะใช่ใช่
ถูกไหมครับนี่คือทางเลือก แต่คนก็คิดว่าเราจะทำให้คนส่งเสริมให้คนเอาเงินก้อนออกไป เราเลยออกกฎขึ้นมากฎหนึ่ง กฎกระทรวงมาว่า ถ้าอายุ55 56เสียชีวิต เราการันตีไว้60เดือน
อืม
5,000 คูณได้60เดือน สมมติเอาไปแล้ว12เดือนก็เหลือ48เดือนคูณเข้าไปตกให้กับทายาท
โอ้ดี
อันนี้คือที่เราแก้ไว้เราก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นประเด็นในการขอเลือกอีกสมมติปิ๊บ
อันนี้ขอที่สอง
ขอแรกแต่ว่าขอ1 1.1 พี่ปุ๊ก
อ๋อยังเลือกได้
สมมติพี่ปุ๊กอายุ55มีเงินนี้50,000แต่พี่ปุ๊กมีเงินชราภาพอยู่ประมาณสัก ได้เงินชราภาพเดือนละ 5,000ผมการันตีไว้5ปี
ค่ะ อืม
5คูณ2 60ปีละ60,000คูณ6 5 30คือมี300,000 การันตีแน่ๆพี่ปุ๊ก
ค่ะ
หรือใครก็ได้ยังไงต้องผมต้องจ่ายให้กับคนคนนี้
300,000อือฮึ
300,000จะอยู่ชีวิตยืนหรือจะอะไรแล้วแต่ผมต้องการันตี5ปี ผมบอกพี่ปุ๊กว่างี้พี่ปุ๊กมีหนี้50,000ใช่ไหมแต่พี่ก็อยากได้บำนาญใช่ไหมครับพี่เลือกข้อนี้เลย พี่เอามาพี่เอา5ปีมาก่อน เอาเงินล่วงหน้ามาใช้ที่ผมการันตีก็ 300,000 300,000พี่ก็ใช้หนี้50,000ที่เหลือ250,000พี่ก็เอาไว้ใช้วันหนึ่งพี่อายุยืนเกินเป็น61เกิน5ปีที่การันตีแล้วพี่ก็วนกลับมารับบำนาญต่อ
อ่ะค่ะ อืม
เพราะยังไงเราก็การันตีเขาอยู่แล้ว5ปี ถูกไหมฮะก็เงินเอาเงินล่วงหน้าในการการันตีมาใช้ก่อน
ค่ะ
อันนี้ในส่วนเนี้ยมันต้องออกเป็นกฎหมายลูก นะฮะที่ผมพูดให้ฟังเนี่ยคือผมดีไซน์มาหมดดีไซน์มาแล้วว่าจะทำอย่างไรเพื่อ
ค่ะ
ลด ข้อกังวลจากหลายๆภาคส่วนจากนักวิชาการต่างๆอ่ะว่า
ค่ะค่ะ
แล้วถ้าเกิดเอาเงินก้อนไปแล้วเนี่ยเอาบำเหน็จไปแล้วบำนาญเขาอายุยืนทำอย่างไร
เราก็ให้ต่อที่ท่านว่า
ก็เลือกข้อนี้ครับ
ค่ะอือฮึ
แต่ถ้าผมถามกลับว่า ถ้านักวิชาการคิดแบบนี้ นักวิชาการเคยรู้ความลำบากของคนข้างล่างไหม
ความจำเป็นต้องใช้เงิน
เพราะว่า ถ้าผม ผู้ประกันตนส่งเงินไปถึง180เดือนเขาก็ได้บำเหน็จอยู่ดีป่ะครับ
ค่ะ
ไอ้นี่เกินมาแค่เดือนหนึ่งอย่างบอกไอ้นี่ส่งมา179เดือน ได้เป็นบำเหน็จ ผมส่งมา180เดือนโดนเป็นบำนาญ ถูกไหมฮะ
ค่ะ
อย่างนี้ผมอยากได้บำเหน็จผมก็ลาออกก่อน <laughs> ผมไม่ต้องส่งถูกไหมฮะคือเราต้องทำอะไรที่เอาความจริงมาพูดบนโต๊ะถูกไหมฮะนี่คือขอแรกว่าขอเลือกบำเหน็จหรือบำนาญได้
อือฮึ ค่ะ
ขอที่หนึ่ง ขอที่สอง ผมย้อนกลับไปเรียงลำดับและความสำคัญ พี่ปุ๊กอายุ40ทำงาน20ปีมีเงินชราภาพอยู่ 200,000 300,000 สมมติ บังเอิญใช้บัตรเครดิต กดเงินสดเพราะเราจำเป็นต้องใช้เงิน
อ๋อ ค่ะ
เราพึ่งพาพึ่งพิงสถาบันการเงินก็ไม่ให้เครดิตเราเพราะเราไม่ได้มีโฉนดเหมือนเจ้าของกิจการ ก็ใช้บัตรเครดิตเพราะเรามีเงินเดือนทำบัตรเครดิตได้
อ่า
กดบัตรเครดิตร้อยละ 3ต่อเดือนถ้ากดเงินสดสมมตินะฮะปีหนึ่ง 36% สมมตินะถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดผมบอกพี่ปุ๊กว่าพี่ปุ๊กผมเปิดช่องให้กู้ได้พี่ปุ๊กมีเงินอยู่
โอ้โห ค่ะ
200,000 แต่ผมอาจจะกู้ให้ได้บางส่วนผมให้กู้หมดเพราะนิยามของชราภาพยังคงต้องมีอยู่
อ่าค่ะ
อาจให้พี่สัก 30% ที่เราคิดตัวเลข 30% คนนักวิชาการถามว่าถ้าผมคิดมันตัวเลขไหน ก็พี่ปุ๊กส่งเงินมาสมมติ พี่ปุ๊กมี200,000ผมบอกพี่ปุ๊กมีมา 40% เงินในนั้นอะ
ค่ะ
ที่เหลือเป็นนายจ้าง
ก็อย่าเกิ
ก็อย่าเกินตัวเองส่งตัวเองอย่าส่งตัวเองส่งมาเท่าไหร่ก็อยู่ในก้อนสมมติเงิน200,000ไม่เงินพี่ปุ๊กหมดนะครับเป็นเงินนายจ้างกับรัฐบาลช่วยมาก้อนหนึ่ง
น 40% อืม อ่าฮะ ใช่ใช่อืม
เงินตัวเองส่งมาประมาณสัก 40% อาจให้กู้ 30%
แล้วมีดอกไหมคะในขอนี้
อ้าวสมมติผมให้กู้ธนาคารสมมตินะแต่ถ้าพี่ใช้บัตรเครดิตอยู่
ค่ะค่ะ
พี่เสียร้อยละ 3ต่อเดือน
ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดกู้ธนาคารเนี่ยเงินฝากประมาณ50ตังค์ต่อปีสมมตินะ บวกค่าดำเนินการ 1% หรือ 2% ก็ไม่เกิน 2 หรือ 2.5 หรือ 1.5 แล้วแต่เราจะเจรจา
ค่ะ
หลักทรัพย์ตัวเนี้ยคืออะไรไหมฮะ ก็พี่ปุ๊กผมก็ออกใบการันตีให้ สบายเซอร์ให้ว่าใบรับรองให้ว่าให้คนนี้กู้ได้
ค่ะ
30% ก็คือเท่าไหร่
อ๋อ
สมมตินะแบงก์สถาบันการเงินจะกลัวอะไรนี่ยิ่งดีกว่าโฉนดอีก
ใช่เพราะมีเงินแน่นอนอยู่ในกองทุนอืม
มีเงินแน่นอนก็เหมือน fix ค้ำ fix อะ
อ่าค่ะ
เหมือนเรามี fix ค้ำเงินกู้ตัวเอง
ใช่ใช่
ถูกไหมครับแต่เราเปลี่ยนจาก
ค่ะ
เงินชราภาพที่มีมันเหมือน fix เราเป็นเหมือนเป็นเงินฝากประจำเรา
ค่ะ
ถูกไหมเราก็ไปค้ำธนาคารธนาคารกลัวอะไรผมถาม ถ้าธนาคารกลัวมีธนาคารอยู่เยอะแยะที่เขาจะปล่อย
ท่านผู้ชมคะในเรื่องการสนทนากับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านสุชาติ ชมกลิ่นยังไม่จบนะคะวันพรุ่งนี้ค่ะเราจะมาสนทนากันต่อในเรื่องของพรบประกันสังคมฉบับนี้นะคะจะได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประกันตนอย่างไรวันนี้ดิฉันอนุมาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ